พบกับช่องฟ้าใสสั้นของเรา เราก็จะทำช่องใน TikTok นะ
สองสองเลย
บอกเป่านำอันเลขอันนั่นเขายังว่ามีเป่าแท้ๆนะ
เป็นช่อง ฟ้าใส Channel นะแต่ว่าเดี๋ยวเราตอนนี้เราไม่ทำนะเพราะ
บอกก็เฮ็ดไว้นะเฮ็ดแล้วก็บ่หนีเห็นบ่
ขอเล่นเกมก่อน
มันบ่ซื้อหลายนะ
การ์ตูนก่อนไปทำอะไรให้มันเสร็จ
<laughs> มันบ่มีกระสุน
ก่อนนะ เห็นรูปแค่นี้
บ่มีกระสุน
เราลืมหยิบของแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหยิบของแป๊บนึงนะ
ตามอยู่นี่นะข้อยก็เลยว่ามันต้องมีสี่มีสอง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีหนึ่งคนวะ
นี่เป็นกระเป๋าที่เรา
รถตุ่มตามบ่มีหนึ่งมันเอาสองมา นี่บ่ข้อยเขียน
แต้มรถแต้มเลย
มันจะมีอันหนึ่งเป็นสกุชเอ้ย
บ่แม่นล้อละ ล้อมันสองล้อไหม
เป็นสติกเกอร์นะมันจะมีบางอันเป็นสติกเกอร์
เออรอสอง สองสองมันออกมาสองสองจุดใดเห็นบ่มื้อนั้น บักน้อยๆอะ
อันนี้ก็คือของขายนั่นเอง ของนี้
ว่าสิมีสองมีอีหลีว่างอน
ทุกคนช่วยอุดหนุนเราหน่อยนะนะคะ10 บาท หนึ่งชิ้นก็1 บาทอุดหนุนเราหน่อย ไหนซื้อเป็นถุงไหนซื้อเป็น
ยังพอ
อันละหนึ่งชิ้นอ่ะ
ไปหาหมอ
มันกดขาย แบบไอ้พวกโมเดลชมพูนี่มันไม่ได้ขายนะ
90919640
VR Channel อะไรก็ Channel
ข่อยจับเลขอีฟ้าใสต้องขึ้นต้องลงข่อยคิดว่านะ
อะไรก็ฟ้า อะไรเพื่อชาติบางคน
ข่อยก็เลยอั่น จับแบบนั้นมันก็เลยเข้าอยู่เด้
บางท่าน
มันลดมันเพิ่มมันต้องเป็นแปดข่อยว่าสิน่ะ
ฟ้าใสทะเลหมอก ฟ้าใส ฟ้าใสทะเลหมอก พิงค์มาเลย ทะเลหมอกเป็นปาเกสซิ อันนี้ เป็น สมุดจดเล่นนะ
ไปร้านเที่ยงเลย
เข้มบ่
แล้วก็เป็นสมุดทำงานด้วย มันจะเป็นสมุดวาดรูปแล้วก็สมุดทำงาน แป๊บหนึ่งนะ ไม่ประกาศใส่ละแป๊บนึงเราไปเอาปากกาแป๊บนึง
เป็นจังหวะ
มาแล้วนะนี่คือมีปากกาของเรา
ทำเป็นเหตุว่า
เอาไม่เอา สอง เขียนข้างล่าง
มันมักแต่มาเป่า มันมาเฮียนเลขไทยมื้อนั้นมันก็ออก 77มึงดูมื้อนี้ออก22
สอง โม
เจ้าว่า บอกว่าซื้อเลขเป่าไว้โลดว่ะ
โก สมุด สมุด
77 22 11อีฟ้าใสบอก 111
แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะ ขอเขียนก่อน ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะ นี่ สมุดวาดรูปกับ และสมุดทำงาน วาดรูปแล้วก็สมุดทำงานนะ นี่เป็น นี่คือจริงๆเราไม่มีเชือกเราไม่มีฟองแบบไม่นิ่มๆมันนุ่มๆไม่ใช่นุ่มนิ่ม <laughs> ไม่ใช่นิ่มนุ่มนะ นุ่มนิ่ม แต่ไม่ใช่นิ่มหนุ่ม เราก็จะเป็นเดี๋ยวเราครั้งนี้เราจะ เอาทำเป็นอะไรดีอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราเลือกก่อนนะว้าว
โอ้
ทุกคน
ยเบ้อเบ้อเบ้อข่อยเขียนแล้วข่อยก็ไปอลาดเนาะโอ้โหเกือบมันสี่ตัวแตกเนาะ
มีอันนี้ด้วยนะ นี่เราขายเด้อ
คันบ่เอาเลขเป่ามาสี่ตัวแตกนี่ซ้ำกันไปซ้ำกันมาอยู่
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ ว่าเราไปทำขายจนหมดแล้ว มันหมดแล้วมันอยู่กับลูกมันอยู่มือลูกค้าแล้ว
ไปไหน ไหน ก็ไก่พวกนี้นั่นน่ะ
อือฮึ นี่มีแครอทก็มี แต่ว่าเราไม่ขายหรอก ว้าวอันนี้จริงๆแล้วอ่ะ
เจ็ด
เราอ่ะทำ
เจ็ดเจ็ดนี่ยังคือว่าหันออกนะ
แบบ เป็นกำไลมือได้นะ
เมื่อตา
มันบอกเจ็ด
ฮะ
นี่
มันบอกเจ็ดเจ็ด
อันนี้ก็คือของแม่ขาดนะ
เจ็ดเจ็ดยังบ่
เราไม่ได้เอาไปขายหรอก เราทำเราไม่ได้เอาไปขาย
เจ็ดเจ็ด เจ็ดตาม
เอ้ามันหายไปไหนอ่ะ
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดนี่ยัง
นี่มันหายอ๋ออยู่ข้างล่างสุด
เกี่ยววะ มันเกี่ยว
แล้วกล่องแกก็ไปทับกันเนาะ
บ่นาวเด้ใส่
นี่เราจะ ใส่ให้ดูนะ นี่เรือมันก็จะเป็นแบบนี้ไอ้
เจ็ดเจ็ดยังวะ ว่าเจ็ดเจ็ด
นี่
ว่าเจ็ดเจ็ดที่สาม
แต่ว่า ตอนนั้นนะอยู่ดีๆ
เห็นบ่ข่อยเฮ็ดไปมันมีสองมันก็มีสองอีหลีเห็นบ่
มันก็หลุด เราทำไม่ได้แล้ว
เอาสองมาอีกตัวหนึ่ง
เราหมดหวัง ภารกิจ
อันนี้มันสามเห็นบ่นี่ข่อยเฮ็ดได้หกหก นั่นก็ว่าแล้วมันสิเป่าอีกมันก็เป่าอีกจนได้มีสองนี่
เราเป็นไข้นะทุกคนไม่เป็นไรเราไปโรงเรียนได้ เราไม่ได้เป็นไข้มากก็คือน้ำมูก
เขาคาดคะเนไว้บ่มีผิดเลขต้องเป่าสามบ่มาวะแม่นอีหลี
นี่แหวน กำไร
สามบ่มา เพราะว่ามันเอาสี่ดึงขึ้นไปเพราะว่าสิแม่นอีหลีข่อยคิดไปบ่มีผิดสี่ดึงขึ้นไปอีหลี
เก็บแหวนดีกว่า สวย
มาเจอตอนกินข้าวหรือว่าอุ่นท้องดิ
อันนี้เพื่อนให้นะ เพื่อนให้เราไม่ได้ทำนะเพื่อนให้
มันสิมีหนึ่งด้วยบัดนี้หนึ่งบ่มาจ้าเทื่อหาเฮ็ดแล้ว
เพื่อนขายเพื่อนเราขายเป็น
ปีนี้ อาจสิมางวดหน้า
กำไลแล้วก็แหวน
3711งวดหน้า
ที่ข้างๆบ้านนะ
ไอ้เอ้ย 3711ซื้อไว้โลดมันสิมางวดนี้บ่ใจบอกงวดนี้
ข้างบ้าน นี่
ประมาณนี้นะครับ
กำไลมันก็จะเป็นแบบนี้
อันเรามาเลขมันสิมีสองเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยงวดนี้แม่นอีหลี
แต่ว่ามันหลุดอะตอนนั้นเรากำลัง ทำ แบบ
สองสองโพสองโพ
ที่ตอนนั้นเราลืม
แต่ว่า
ที่ทำยังไงเราก็
เราฝันเห็นเด็กน้อยงวดนี้เรา
ขอให้เพื่อนทำให้ และ
กินข้าวก่อนไปเอ้ย
มัน พูดไม่ออกก็คือมัน
อิหยังอ่ะ
ไป
หลุดแอ เราบอกแล้วว่ามันหลุด เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้
บอลน้ำจิ้มมันใส่เนี่ย กับพริกป่น
เอาใส่ไหม
นี่ ถ้าเราปนมันก็จะเป็นแบบนี้
ไอ้น้ำใส่มันเค็มด้วย
เราก็เลยว่าลูกค้ากลับไปมัดไปนะคะเนี่ยกลับไปมัดนะ
หอมหางทุกคน ตำหูมันแซ่บ
เรา
นี่นะ
จะขายเป็นแบบรูปที่เราชอบขายเป็น แบบที่เราทำของขายนะ
ตัวนั้น
ไม่ต้อง
เราถ่ายคลิปแจกของที่เราทำขาย บางอันก็ไม่มี
เขียนไว้
ใครจะอุดหนุนบ้างคนอยู่โรงเรียน
มันตัวเอง
บ้านปอวิ
แม่เขียนไว้มันเป็นโล
นิสิตบำรุง เราอยู่โรงเรียนนั่นแหละ มาเราจะขายกระปุกไว้วันฮันเลต ตัวหาแล้วก็ตกใจ
เอานั่นจุบหัวแล้ว
น้ำจิ้ม แกนจิ้มหน่อย
แมลงสาบเหรอ
ตำมะฮุ่งมากับยอดผักกระเทียมกับสิแซ่บ
ผักกะเพรา
บ่มีแนวกลับมันบ่แซ่บ
อย่า
ล้างไม่เดินบ่ทันล้าง
มันไปแล้วอะยาย
ก็
มันใส่ยังไงอะ เพื่อเราอะ ขายกำไร อันแพงๆก็จะขาย25 บาทลดให้5 บาทเลยเจ๊สิ แค่นี้ก็ไม่มีตังค์แล้ว ทุกคนเราจะลองใส่ดูนะ มันใส่ยังไงเนาะ ไม่ใส่แล้ว ใส่กับลายมือดีกว่า นะทุกคนตัดสินใจแล้วว่าเรา แล้วเราก็จะบอกกับคนที่ซื้อของเราว่า
มีละน้อยเทิงเด้ หอยทั้งนั้นเต็มนึง
ขอบคุณ
ตาจะเฮ็ดส้มเด้อ
ที่ขอบคุณค่ะคุณครู ยังไม่ใช่คุณครูสิเพื่อนฉันไม่ใช่คุณครูเพื่อนฉันเป็นคุณครูบ้าเปล่า
ตาต้นประเดกอยู่หันใส่เด้อ
คุณเพื่อนฉันเป็นคุณครูก็ได้
ถุงน่ะ
ถามเขาไหมเขาอยากเป็นคุณครูหรือ ฉันไม่ได้ถามมันเลย มาทุกคนเราจะไปเริ่มเขียนกันชอบ
หืม
แป๊บหนึ่งลืมบอกเลยว่า
คือทางหอยค่ะ
วันรู้สึกนะ เนี่ยเห็นไหมอุดหนุนหน่อยนะ เราจะติด เราจะทำของขายในลาซาด้า มันใช่เหรอ ลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ชาร์จแบตอยู่นะ บ๊ายบาย